มึงรักน้องของมึง
ไอ้โต้กันดูตึง แม่เลย
อ๋อเลีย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 รักน้องกันแล้วเนี่ยแม่บอกว่าตายกัน
รักมากอะ รักน้องอันเนียนนะเนียน มันไม่สนใจอะมาหลาตัวนึงมันกูกลัวตายให้เม็ดนี่ ฮะมาอยู่นี่ตั้งไหนตั้งแต่แล้วอ่ะ
แล้วก็
โต้ได้เหรอ นะโต้
เอาตาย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 
มานี่ก่อนนี่มานี่ต่อนะ เอา
ไปเลยตอนใหญ่เขาแข็งแรง
รักรักน้องรักน้องรักน้องก่อนนี่กันละ
ว่าไม่นานไอ้ตัวแม่กันดีดิ
รักน้องกันตอนนี้กันรักรัก
เอาตัวไหนดีอ่ะเนียนเล่นไม่ถูกแล้วอ่ะ
ตายเลย
รักน้องไหมอะลูก
พี่ตัว
โดนแล้วไม่เล่ตา
พี่ตัวไปไหนแล้วอ่ะ
ทิ้งเล่นกันเล่น2 อาทิตย์เลย เกี่ยวเดียว.